สวัสดีจ้า มาเย็บผ้าวนให้ดูจ้า งานผ้าวนก็จะเย็บวนๆๆแบบนี้ละจ้า วนไปเลย คำว่าผ้าวนวนเย็บวนจนเวียนหัวละจ้า เย็บไปโลด เย็บไปจนเวียนหัวพุ่นละจ้า คำว่าผ้าวนเย็บวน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 ไป บางเที่ยก็พุ่นแล้วลูกออกแต่จักก็โอ้ยเวียนหัวพุ่นละจ้า เฮ้ย ก็สิได้เงินเขานะจ้ะ มันก็บ่แม่นธรรมดาเด้ อดทนจ้ะ อดทน อดทน ขยัน ขี้คร้านแหน่ ขยันแหน่ รวมๆกันนั่นจ้ะ ถ้าดูมันก็ได้เงินเขาน่ะจ้ะ การที่เราสิมาเฮ็ดอันผ้าเนาะ คำว่าผ้าวน วนเย็บวนไปอยู่ซั่นน่ะจ้ะ เอ้ย เพื่อสิมาแบบนี้ได้ เพื่อสิมาแบบออกมาสวยๆแบบนี้ได้ก็โอ้ยจ้ะ นั่งเรียงผ้าจนหลังขดหลังงอพุ้นได้ เพื่อสิได้หนึ่งผืนน่ะจ้ะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดง่าย บางคนเพิ่นก็เฮ็ดไวนะจ้ะ แต่สำหรับหนูก็ทั้งง่ายทั้งยากอยู่นำกันนี่แหละจ้ะ ทั้งไวทั้งช้าอยู่นำกัน ขี้คร้านแหน่ก็บ่ได้เฮ็ด มีเวียกมีงานแหน่ก็บ่ได้เฮ็ด ไปนั่นไปนู่นไปนี่นั่นแหน่ก็บ่ได้เฮ็ดจ้ะ มีเวลาจั่งได้เข้า จั่งได้เฮ็ดเพิ่น ถ้าบ่มีเวลาก็จั่งว่าล่ะค่ะ บ่ได้เงินเพิ่นดอก มีเวลาหลายๆ คำว่าผ้าวนเย็บเย็บทีละเล็กทีละน้อย รวมๆกันก็ได้เยอะนะจ๊ะ รายได้ก็ได้ไม่เยอะดอกจ้ะ พอได้กินขนม พอได้กินข้าว ขยันเอา ทำเอา ทำ ถ้าขยันมากก็ได้มากนะจ๊ะ ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้เลย ไม่ทำเลยก็ไม่ได้เลยจ้ะ ต้องทำ ต้องลงมือทำ ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆเนาะ มันต้องลงมือทำจ้ะ ต้องลงมือทำ ลงแรง ลงทุกอย่าง ลงทุน ลงแรง ลงทุกอย่างนะจ๊ะ ใส่ใจลงไปด้วยนำเด้ ถ้าไม่ใส่ใจก็โอ้ย ไม่เสร็จดอกจ้า ผ้ากองเต็มบ้าน แต่กองเป็นเต็มภูเขาพุ่นละ เป็นภูเขาเหล่ากอเลยนะจ๊ะ ทำไปจ้ากว่าจะได้เงินเขา โอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายเด้จ้าเปีย เย็บออกมาก็สิงามๆแบบนี้ล่ะจ้า งามบ่คะ งามคือคนเย็บบ่คะ โอ้ย คนเย็บก็บ่ค่อยสิมั่นหน้าปานใดดอกค่ะ โอ้ยพี่ค่ะ ผ้าก็สวยค่ะ ลายสวยๆ มีทั้งสวย มีทั้งไม่สวยนะจ๊ะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ทั้งสวยทั้งไม่สวยอยู่ด้วยกัน ทั้งง่าย ทั้งยากอยู่ด้วยกันจ้ะ อาจจะมาเป็นผ้าวนได้นั่งเรียงนะคะ นั่งเรียงผ้า คำว่าผ้าวนเนาะเย็บวนวนวนไปจ้ะอันไหนมันเลยออกแล้วก็ตัดออกค่ะอันไหนมันที่เลยบล็อกไปแล้วก็ตัดออกเลย เล็มออกเลยค่ะ ออกมาก็จะสวยงามค่ะ แล้วก็ลงมือเย็บไปเลยค่ะ เย็บอีกแล้ว เย็บเย็บลงไปเลย ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ ดูคนเย็บไปค่ะ ดูคนเย็บไปจะได้มีแรงดูวิดีโอต่อเฮ้ย เป็นกำลังใจให้กันด้วยจ้าเฮ้ย กล้องก็จะร่วงแล้วจ้ะนะ เพราะว่าไม่มีคนจับนะจ๊ะ ตั้งขากล้องก็สั่นกึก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 สั่นความสั่น แต่ก็อยากทำให้ดูนะจ๊ะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เผื่อมีบางท่านอยากเย็บอยากทำอยากดูวิธีทำอยาก ดูการทำงานการทำผ้าวนเป็นแบบไหนยังไง เผื่อบางท่านอยากทำอยากมีรายได้เสริม ลองศึกษาดูดีๆนะคะ ลองศึกษาดูจ้ะ